ของเราดีกว่าคุยเรื่องอันนัดพบแล้วไม่ตรงปกนะคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เห็นไหม ใช่เนาะ ไปตัวนั้นก็จะบอกว่าติกันแล้วมันนี่ว่าอันผู้ชายน่ะอ้วนบ้างอะไรบ้าง ติเขาน่ะ ตื่นกันนะพูดง่ายๆเนาะ โอ้ยต้องทำใจค่ะเวลาที่จะมาโชว์ทุเรียนเลยกันคุยเรื่องกัน นัดพบที่ออนไลน์มันมีความเสี่ยงค่ะมันมีความเสี่ยงเพราะแอปมันเยอะเนาะค่ะมาดูทุเรียนนี่ของแท้นี่ของแท้นี่ของจริงมันคือทุเรียนเมืองไทยนี่เอง <laughs> มันจะอร่อยไหมมันเบิ่งเลยค่ะเด้อ นี่ก็มันมาแล้วต้องอบในตู้เย็นซะก่อนนะแม่โชคเนี่ยจะไม่กินทันทีจะต้องให้เย็นก่อน อันนี้เป็นเคล็ดลับตัวเองถ้าบ่ จริงค่ะซื้อมาอยู่บ้านเราก็เหมือนกันถ้าซื้อยืนกินตลาดก็ไม่กินนะอยากให้ใส่ตู้เย็นแล้วมันจะอร่อยแล้วก็เอามันพักไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะ สวยนะคะสวย บอกเลยว่าสวยจริงๆเนาะ เดี๋ยวอันนี้กล่องแรกนะคะเดี๋ยวก่อนนะกล่องแรกนี่ก็ประมาณ200กว่านี่แหละค่ะ ราคาก็เคยบอกไปแล้วนะเพราะว่า เดี๋ยวแม่โชคจะชิมให้ดูยัดให้ดูนั่นแหละพูดง่ายๆเป็นคนที่นั่นเนาะ เดี๋ยวจะมายัดให้ดู อันนั้นก็ผสมผสานอันกล่องแรกผ่านไปเนาะ เห็นไหมคะ จะไม่ยืดเยื้อยาวนานเนาะนี่นะ เดี๋ยวจะไปยืนกินข้างนอกฝนตกว่าท่านผัวบอกว่าฝนตก แม่โชคก็เลยว่า เนาะเดี๋ยวจะไปกินข้างนอกอีกกล่องมันไปแจกข้างนอกดีไหมคะ นางงามทุเรียน <laughs> จับทุเรียนเดินกัน นางงามทุเรียนก็เดินไปเดินมาเนาะนางงามบ้านเราก็ <laughs> ทุเรียนบ้านเราเลิศหมดแล้ว วันนี้มันเป็นโพสเกก็ต้องสีเหลืองนะคะประมาณนั้นมันก็เข้ากันเลยเนาะเขากินส้มหรือว่าช่วงกินช็อกโกแลตอะไรนี่แหละหน้าทุเรียนหรือกินไข่ช่วงเทศกาลไข่เนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าสีไข่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะทำทอดไข่ให้มันแฟนเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวอีกกล่องนึงจะมาต่ออีกกล่องเนาะ กล่องที่สองข้างนอกสวยๆอะดูมันสวย ดูเม็ดนี้เราเลือกใหญ่ๆเพราะว่าเราจะมายัดเนี่ย มันลูกใหญ่มัน พูใหญ่เนาะภาษาไทย ประมาณนั้นนะคะ ทุเรียนกับบรรยากาศข้างนอกไม่ได้หนาวมากหรอก แต่อยากชิมให้ดู จะไปเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ดีไหม มันจะเห็นไหมล่ะ ต้องไปเอาเก้าอี้ก่อน ให้ทุเรียนตก ตรงนี้ไม่ เห็นไหมอยากให้เห็นบรรยากาศข้างนอกว่าหิมะมันยังตกทุเรียนมา กินทุเรียนทุเรียนมันร้อนไหนนะ เพราะว่าทำไมถึงไม่ไปกินอยู่ที่บ้านเราเนาะเวลาไปซื้อที่บ้านเราจะถูกเนาะรอไปกลับบ้านเราไปซื้อใช่ไหมค่อยกินเนาะ แต่เวลาที่เราไปถึงเมืองไทยอะเรากินอะไรไม่ได้ที่เราอยากจะกินเนาะค่ะเรื่องจริงค่ะ ถ้าเรามีเงินเราก็แบ่งซื้อตรงนี้ดีกว่า เพราะมันจะได้คุ้มกว่าแต่ว่าเราได้กิน อร่อย <laughs> เราอยากกินเราก็อยากกินเยอะเราก็ประหยัดงบประมาณลดลงบ้างซื้อนิดหน่อยอะค่ะ อันนี้มันแตกนะคะ เมื่อกี้มันตกลงไปเมื่อกี้อะ แม่โชคก็จะมา <laughs> กล่องนี้ก็สวย Oh my god กล่องหนึ่งมันก็มีสองชิ้นนี่แหละสองชิ้นทุเรียน ฝนก็ตกโอ้ยดูทุเรียน แต่อันนี้มันจะแข็งกว่า มันจะกำลังเหิมน่ะ โอ้อันนี้ก็อยากแต่อันนี้กินพอดี แต่ว่าก็อยากเวลากินโชว์ก็อยากกินอันใหญ่ๆเนาะอันนี้กำลังนิ่ม เนี่ยกำลังนิ่มเดี๋ยวเปิดให้ดู เพราะว่ามีแต่แม่โชคกินก็กินจับได้นะ มันเหิมนะคะ มันไม่ได้งอมมากนะดูค่ะ มันเหิมสำหรับคนที่แบบชอบ แต่แม่โชคห่ามกว่านี้จะอร่อยจะหวาน อันนี้อันเล็กๆมันจะห่าม เวลากินทุเรียนก็ คนสวย <laughs> เดินมาเดี๋ยวจะมายัดทุเรียนให้ดู เห็นไหมสองกล่องก็ไม่มีอะไรแม่โชคก็จะไปถ่ายรูปตรงนั้น <laughs> โอ้ย โอ้ my god จับไว้แน่นๆแล้วก็อ้าปากกว้างๆแล้วก็ยัดเข้าไป <laughs> อืม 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 คำอีกคำ อ้าปากกว้างๆแล้วก็ยิ้ม <laughs> อืม ได้บรรยากาศ ไปยัดข้างนอกมาหมดอันหนึ่งแล้วอ้าปากกว้างๆแล้วยัดเข้าไป ชิ้นหนึ่งไอ้เจ้าไป อันนี้เดี๋ยวค่อยเล็มอ้าปากกว้างๆมันอร่อย ถ้าหวานกว่านี้จะชอบมากกว่านี้ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบสุกมากพอดีเลย นอกจากจะชิมอันใหญ่แล้วจะมาชิมอันอีกอันนึงให้ดูด้วยเนี่ย อันที่สุกเนอะอ้าปากกว้างๆมันจะหวานเนี่ย เนี่ยมันจะสุก อันนี้มันจะหวาน อันเล็กก็แล้วกันเนาะเราชิมอันใหญ่มาแล้ว อันนี้มันจะสุกค่ะ ดูมันก็รู้เนาะความแตกต่างนะเห็นไหม อันนี้ไม่ชอบจะชอบมันจะนิ่มกว่าหน่อยนึง แต่นี่มันจะห่ามแต่มันก็อร่อยนะมันกรอบนะคะ ไม่ดิบนะกรอบ กินไปแล้วเมื่อกี้อันที่แบบว่ามันสุกหน่อย มันจะมีความรสชาติต่างกันนะ อันนี้มันสาว15-16เนื้อมันตึงใช่ไหม อันนี้ก็แบบหมายแม่โชคนะคะ นิ่มแซ่บ แตกต่าง <laughs> ปาไปดู อันนี้หวานหวาน กินหมดเลยให้เบิร์นมาเนี่ยถ้าอย่างอื่นไม่โชว์เท่าไหร่หรอกแต่ทุเรียนเนี่ยจะนั่งกินได้ ยืนกินให้รู้เลย <laughs> หันเศร้าเลยนี่ค่ะโอ้ โชว์มะละกอส้ม บักหุ่งบักหุ่งซื้อบักหุ่งมาเนี่ยแต่โซไปด้วยเนี่ย เอาไว้กินสุกหวาน ไปซื้อมันอะไรนะมันด้างมาไหม โอ้ยอร่อย แซ่บๆ สวัสดีสวยๆกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้วพอแล้ว พักยกก่อนกินข้าวแล้วก็จะมากินอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะ ทำอาหารเช้าแทน บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย จากกันนะทุเรียน